เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีมเพื่อนชาวเกี้ยวเมทุกคน วันนี้นะครับก็พบการเล่นคุกกี้ดาบเงาป่าไผ่กันอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมาเล่นเป็นผลัด2กัน โดยจะมาเล่นเป็นผลัด2ให้กับเซตลำไยเซตต้นหอมแล้วก็เซตของน้องฮีดังกันเนาะก็จะเล่นกันคนละเซตคนละด่านกันเนาะเปิดประเดิมด่านแรกด้วยตัวของด่านหมู่บ้านฤดูหนาวแสนอบอุ่นกับเซตลำไยเซตสายเยลลี่เนาะซึ่งน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดและในการเอาตัวของพี่ไผ่มาเล่นเป็นผลัด2นะก็พี่ไผ่เนี่ยเล่นเป็นผลัด2จังหวะ2ขวดถือว่าดีอย่างที่ผมเคยพูดไปแต่ว่ามันจะสู้พวกมิลกี้หรืออบชุนไม่ได้ในกรณีที่เล่นเป็นเซตปกติทั่วไปแต่ถ้าเล่นเป็นเซตเยลลี่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแสดงศักยภาพออกมาได้ดีมากก็อารมณ์เหมือนกับการที่เอาพี่ไผ่มาเล่นเป็นผลัดหนึ่งนั่นแหละพี่ไผ่เล่นเป็นผลัด2ก็ดีเหมือนกันในกรณีที่เล่นเซตสายเยลลี่นะครับดังนั้นถ้าจะเล่นให้ได้ศักยภาพสูงสุดก็คือต้องเอามาเล่นกับเซตที่แบบเหมาะสมนะทำให้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นพี่ไผ่เล่นเป็นผลัด2แบบ fever เลยขนาดนั้นถ้าเทียบกับตอนแบบลิ้นจี่ fever สตีเวีย fever แก้วมังกร fever อะไรพวกเนี้ยช่วงนั้นก็จะไม่ได้แบบ fever เท่าตัวพวกนั้นนะเพราะว่าตัวพวกนั้นมันค่อนข้างจะแบบณตอนนั้นอะมันเล่นได้หลายสายมากกว่าแต่พี่ไผ่เนี่ยคือชัดเจนเลยว่าถ้าไม่เล่นสายเยลลี่แต้มมันจะน้อยกว่าพวกตัว epic ในช่วงนี้นั่นเองนะโอเคก็ช่วงที่ผ่านมาผมแทบไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่า เจอปัญหารุมเร้านิดหน่อยนะฮะก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าแบบก็เลยไม่ได้อยากลงคลิปไม่มีกระจิตกระใจทำคลิปแล้วก็บวกกับช่วงที่ผ่านมาคือไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเกมก็มีคอนเทนต์แอบมาเสิร์ฟเราอยู่เหมือนกันนะก็คือล่าสุดมีหลุดบั๊กมาน่าจะเมื่อวานนะฮะเป็นบั๊กที่ถ้าใครเข้าไป login เราอัปเดตในช่วงเมื่อวันก่อนพอดีเนี่ยมันจะเหมือนมี patch หลุดมาซึ่งมันจะเป็น patch สำหรับอัปเดตหน้าแต่ว่ามันดันหลุดมาให้อัปเดตก่อนแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะอัปเดตถูกไหมล่ะก็เลยทำให้เกิดบั๊กนะฮะซึ่งบั๊กที่ว่าเนี่ยก็จะทำให้ถ้าเกิดใครที่เหมือนจะ login ในช่วงนั้นน่ะก็จะกลายเป็นว่าเหมือนจะเสียน้องเห็ดกับชะเอมไปนะแล้วก็เสียสมบัติตัวของหูฟังวัฟเฟิลไปก็คือเสียไปเลยต้องไปนั่งหาใหม่เวล1ใหม่นะฮะดังนั้นก็ต้องรออัปเดตน่าจะ patch หน้าแหละอัปเดต patch หน้าพอดีก็น่าจะมีการแก้บั๊กตรงส่วนนี้เนาะแต่ผมไม่ได้เข้าช่วงนั้นผมก็ไม่ได้เช็คนะว่าผมเจอบั๊กหรือเปล่าหรือว่าเป็นกันทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่านั่นแหละก็เป็นบั๊กที่แอบแบบแย่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มันได้ข่าวว่า dev เขาจะปล่อย roadmap ตอนช่วงอัปเดตสิ้นเดือนนี้พอดีไงกลายเป็นว่าอัปเดตดันหลุดออกมาก่อนเฉยเลยแบบงงๆนะฮะ แล้ว patch หน้าก็เป็น patch เกี่ยวกับ TBD แล้วนะเป็น patch เกี่ยวกับองค์กรพิทักษ์กาลเวลาอีกแล้วนะแต่ก็พูดว่าอีกแล้วไม่ได้หรอกเพราะว่าก็ห่างหายกันไปปีนึงเต็มๆแล้วเนาะ จะวนกลับมาก็ไม่แปลกอะไรนะแต่ว่าล่าสุดมัน buff น้องไทม์ไปก็คิดว่าอาจจะยังไม่ buff น้องไทม์มั้ง patch นี้อันนี้เดาเอานะฮะเพราะว่าถ้า buff อีกมันเร็วไปไงเพราะเดี๋ยวมีมารดำตอนมีนาอีกถ้าเกิดสมมติ buff น้องไทม์ตอนช่วงเดือนกุมภาอีกมันจะกลายเป็นว่ามันจะแบบต้นปีหัวปีจะ legend 3 patch ติดมันก็จะหนักไปหน่อยนะฮะ แต่อันนี้ก็แค่เดาๆเอาไม่แน่ dev เขาอาจจะนึกครึ้มทำอย่างนั้นจริงๆก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่า มันเป็นเรื่องในอนาคตก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะโอเคแล้วอย่างที่บอกไปว่าพี่ไผ่เนี่ยเล่นเป็นผลัด2ได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าต้องเล่นเซตสายเยลลี่เนาะซึ่งมันก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาแบบเซตติด top score ก็จะมีเซตนี้ในด่านนี้แหละที่โดดเด่นสุดนะจริงๆมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นต้นหอมนะที่ผมอัดคลิปอยู่นะแต่ว่าเซตต้นหอมที่ผมเคยเล่นไว้ผมก็อธิบายไปแล้วเนาะว่ามันสู้ผลัด2พวกอกชุนอะไรเงี้ยยังไม่ได้สู้พวกมิลกี้อะไรเงี้ยยังไม่ได้เนาะโอเคแต่ว่าในเรื่องการเอามาเล่นเซตสายเยลลี่เนี่ยแล้วก็เล่นเซตวิ่งไกลเนี่ยตัวพี่ไผ่ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเรื่องระยะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็เรื่องความสามารถในการผลิตเยลลี่ก็ถือว่าอันนี้โหดรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะก็ ให้เปรียบเทียบก็คงคล้ายๆมิลกี้มั้งแต่ว่ามิลกี้อันนั้นเน้นพุ่งเลยไงแต่อันนี้มันมีความแบบพุ่งแล้วก็ผลิตเยลลี่ได้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ถ้าเกิดสมมติในอนาคตแบบ ถ้าเอาแบบเป็นตัวจังหวะนี้แล้วเป็นตัวธรรมชาติอะไรเงี้ยผมนึกถึงอีกตัวหนึ่งก็คือเอลเดอร์แต่ว่าเอลเดอร์มันตัวเก่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอลเดอร์มีการ buff มาในอนาคตแล้วเอามาเล่นกับพี่ไผ่ก็คิดว่าน่าจะสนุกดีนะฮะอันนี้ก็เดาๆเอานะโอเคปิดท้ายไปก็อย่าลืมบินสูงๆนะผมเพื่อให้ตัวของพี่ไผ่เนี่ยเก็บเยลลี่ให้ได้ครบๆเนาะก็จบที่ 1,042 ล้านนมก็เซตนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่สูงสุดมันน่าจะได้ประมาณ 1,044 มั้งซึ่งก็ถือว่าเป็นเซตที่ทำแต้มได้โอเคสำหรับเซตลำไยนะฮะ โอเคมาสู่เซตที่2กันต่อก็จะเป็นต้นหอมกันในด่านโจรสลัดผีนะผมก็จะได้เห็นศักยภาพชัดเจนนะว่าตัวของไอตัวพี่ไผ่เนี่ยมันสู้พวกผัด2มิลกี้ผัด2อกชุนไม่ได้จริงๆในกรณีที่เล่นเป็นเซตทั่วไปในด่านนี้นะถ้าเล่นในด่านนี้เนี่ยผัด2ไอตัวมิลกี้ของเซตตัวต้นหอมเนี่ยมันได้ประมาณ928ล้านถูกไหมสูงสุดนะตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็นผัด2พี่ไผ่เนี่ยมันจะได้ประมาณ918ถึง920ต้นๆเนาะดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันสู้ผัด2พวกตัวแบบ epic ไม่ได้นะถ้าในกรณีที่เล่นเป็นเซตทั่วไปมันต้องเล่นเป็นเซตเยลลี่เท่านั้นถึงจะดึงศักยภาพออกมาได้แบบดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะดังนั้นก็เลยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องปั้นนะสำหรับพี่ไผ่ในกรณีที่ต้องเล่นเป็นผัด2อะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงกับขั้นแบบลิ้นจี่หรือสตีเวียที่แบบช่วงนั้นแบบโอ้ fever เลยคือตัวแบบตัวอื่นสู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะฮะดังนั้นใครที่มีผัด2 epic อยู่แล้วอะไรเงี้ยคุณก็ใช้ผัด2 epic เหมือนเดิมก็ได้เนาะไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะโอเคก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างเหงาหงอยเศร้าสร้อยนะทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะ <laughs> ก็ด้วยความที่ช่วงนี้เกมมันก็ยอมรับตามตรงว่าก็แอบเบื่อเกมอยู่เหมือนกันนะก็พยายามแบบไปหาอะไรใหม่ๆเล่นอยู่นะแบบ คือชวนเพื่อนๆที่แบบเขาสมัครสมาชิกแล้วก็อยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยก็ชวนเล่นเกมใหม่กันก็ปรากฏว่าผมก็ไปเล่นแบบพวก ML ไปเล่น Heartopia อะไรเงี้ยมันก็เป็นรสชาติใหม่ที่ก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อนดีนะฮะหรือเป็นรสชาติเก่าที่เคยแบบเลิกไปแล้วแต่ก็ลองกลับมาเล่นดูอะไรเงี้ยอย่าง ML ผมเคยเล่นตอนสมัยแบบนู่นเลย ก็ลองกลับมาเล่นดูก็อ่ะ gameplay เขาก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็เล่นหลากหลายดีอะไรอย่างงี้นะฮะเอาเป็นว่านั่นแหละก็คือหลักๆคือเพื่อหารสชาติชีวิตใหม่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ก็แอบเบื่อๆหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มมีคอนเทนต์อื่นลงช่องไหมไม่รู้เพื่อนจะอยากดูหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าผมลงคอนเทนต์อย่างอื่นมันก็แอบจะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะเพราะปกติเราก็ลงแต่คุกกี้รันไงถ้าจะลงคอนเทนต์อื่นถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะอยากดูกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันเพราะว่าผมพูดตามตรงว่าต่อให้เพื่อนๆเสนอคอนเทนต์มาแต่ถ้าไม่ถูกจริตผมก็ไม่ทำเหมือนกัน <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่า ตอนช่วงสมัยก่อนนู้นที่ผมเคยแบบเหมือนถามประมาณว่าแบบ ทำคอนเทนต์ใหม่ยังไงอะไรประมาณไหนดีมีคนแนะนำมาก็ปรากฏว่าก็คนแนะนำมาเยอะนะแต่สุดท้ายถามว่าทำจริงไหมก็ทำจริงอยู่ประมาณ 20% นะฮะ <laughs> นิสัยเสียเนาะนั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่าตามสะดวกละกันแต่ก็ถามว่าเอามา adapt ปรับปรุงไหมก็พยายามเอามา adapt ปรับปรุงเอานะฮะถ้าใครอยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนถามว่า เสนอได้ไหมเสนอได้แต่ทำหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึงนั่นแหละตามนั้นนะฮะโอเคก็เลขภาษาพี่ไผ่ลงมานะฮะเอาจริงๆผมรู้สึกไม่ชิน skin นี้เลยเพราะว่าปกติผมเล่นร่างหลักนะแต่ไหนๆก็ <laughs> ปกติผมไม่ค่อยเล่นร่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยหยิบมาเล่นหน่อยละกันปกติผมจะเล่นแต่ใส่ skin นะแต่ว่าไม่รู้สิรอบนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมชอบร่างหลักมากกว่านะสำหรับพี่ไผ่ผมก็เลยเล่นแต่ร่างหลักนะฮะร่างนี้มันก็เท่ดีอะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันแอบทับลายกับมารดำในความรู้สึกส่วนตัวนะผมก็เลยชอบเล่นร่างหลักที่มันมีความแบบเป็นกระบี่เทพพระเอกอะไรอย่างงี้มากกว่านะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเลยอะว่าจะไปอ่านก็ไม่ได้อ่านสักทีนะเพราะว่าเห็น spoil กันมาเยอะแล้วว่าแบบเนื้อเรื่องรอบนี้แบบเศร้าดีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบกะว่าจะไปอ่านอยู่แต่ว่าสรุปก็ไม่ได้อ่านสักทีนะขนาดเข้าเกมยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้เข้าเกมยังไม่ได้อ่านเลยอะขนาดเกมยังแทบไม่ได้เข้าเลยจะเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องเฉยๆมันก็นั่นแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวกะว่าถ้าเกิดมีอะไรเงี้ย มีเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปนั่งอ่านดูแล้วกันเพราะว่าเห็นอย่างที่บอกไปเนื้อเรื่องรอบนี้น่าสนใจดีโดยเฉพาะเนื้อเรื่องฮีดังคู่กับพี่ไผ่อะไรเงี้ยน่ารักดีนะ โอเคก็สำหรับเรื่องการทำลายสิ่งกีดขวางในการใช้ความสามารถสัตว์เลี้ยงอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าพี่ไผ่มันทำลายสิ่งกีดขวางตอนใช้ skill ได้อยู่นะดังนั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถใช้ความสามารถได้อยู่แล้วแล้วก็สมบัติเราก็ช่วยด้วยนะดังนั้นมันจะสามารถที่จะเก็บไอตัวของสมบัติได้พอดีนะไม่ใช่สมบัติสิสัตว์เลี้ยงได้พอดีเนาะโอเคก็จบที่920ล้านเนาะก็อย่างที่บอกไปว่ามันสู้พวกตัวแบบมิลกี้อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นเซตทั่วไปมิลกี้ทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนาะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับการเล่นเป็นผลัด2ให้กับเซตฮีดังกันเนาะสำหรับเซตฮีดังเนี่ยสูงสุดที่เป็นเซตผลัด2ตอนนี้จะใช้เป็นผลัด2อกชุนเนาะก็ทำได้ที่ 1,500 ล้านนะแต่ถ้าเล่นเป็นผลัด2พี่ไผ่เนี่ยผมเล่นมามันได้ประมาณ980ปลายๆเกือบๆ990นะดังนั้นคิดว่าสุดๆเนี่ยก็คงได้ประมาณ990ต้นๆถึงกลางๆนะผมซึ่งก็ถือว่าห่างกับตัวของเซตอกชุนอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเซตอกชุนมันได้ 1,500 ล้านไงแต่ว่าไปเซตนี้มันก็จะมีเซตที่เป็นเซตไข่ชุบด้วยเนาะสำหรับฮีดังแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้เล่นหรอกเนาะเพราะว่าขี้เกียจนะ ถึงแม้ช่วงนี้จะคิวว่างก็เถอะแต่ว่านั่นแหละคือด้วยความที่ ต้องยอมรับว่า ช่วงนี้ passion กับเกมก็น้อยลงไปมากเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้ช่วงนี้อาจจะแบบทำคลิปน้อยลงแบบชัดเจนมากนะแต่ว่าเอาจริงๆก็เป็นปกติสำหรับช่องเราอยู่แล้วแหละที่ช่วงก่อนอัปเดตก็จะเป็นช่วงเหงาๆส้อยๆนะ จะเป็นช่วงที่แบบจะไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่พออัปเดตแล้วถึงจะแบบคลิปก็จะมาแบบทุกวันอะไรเงี้ยเป็นงี้ประจำนะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแบบช่วงก่อนอัปเดตคือจะหายบ่อยนะแล้วบวกกับก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ก็คือมีเหตุการณ์ในชีวิตนิดนึงก็เลยทำให้อะช่วงนี้ก็เลยอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยอย่างที่บอกนั่นเองนะส่วนเรื่องไลฟ์เนี่ยผมก็เคยบอกไปแล้วว่าเพราะว่ามีคนถามผมบ่อยเหมือนกันว่าจะไลฟ์ไหมคือด้วยความที่ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเน็ตด้วยก็เลยทำให้แบบอาจจะยังไม่ได้ไลฟ์นะฮะแล้วก็บวกกับคือนั่นแหละด้วยเหตุการณ์ที่ก่อนไปหน้านี้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือทำให้เลยยังไม่พร้อมที่จะไลฟ์เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวพร้อมไลฟ์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะพยายามขึ้นไลฟ์นะผมแต่ว่าปกติผมก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหมือนกันไงว่าวันไหนจะว่างขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมก็เลยจะไม่ค่อยได้ประกาศขึ้นก่อนเท่าไหร่คือจะประกาศแต่ว่าจะประกาศประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงก่อนขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยแล้ว บ้านแดงก็ผีเข้าผีออกนะฮะ <laughs> บางทีก็แบบบางทีก็ feed บางทีก็ไม่ feed อะไรเงี้ยก็เป็นประจำนะผมก็เลยแบบเข้าใจได้อยู่ว่าทำไมบางคนถึงแบบเอ้ยอยู่ๆก็ไลฟ์เลยอะไรเงี้ยคือบางทีก็ประกาศแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ feed <laughs> มันไม่ feed นะฮะ ก็นั่นแหละเนาะถ้าเกิดไลฟ์เมื่อไหร่ก็จะพยายามมารีบมาแจ้งเตือนให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันนะฮะโอเคก็ฮีดังเนี่ยเดี๋ยวเตรียมใช้ skill สุดท้ายเนาะก็เซตนี้ผมเล่นคล้ายๆรอบก่อนนะแต่ว่าผมทำระยะใกล้ๆกันเลยนะฮะโอเคใช้ skill ปิดท้ายไปนะซึ่งฮีดังเนี่ยรอบนี้ผมเล่นแบบไม่ใส่ skin นะเพราะว่าเราเล่นแบบใส่ skin กันไปแล้วไงรอบก่อนรอบนี้เราก็ลองเล่นแบบถอด skin ดูบ้างเล่นเป็นร่างหลักนะซึ่งร่างหลักน้องก็น่ารักนะจริงๆฮีรังเป็นตัวที่น่ารักทั้งสองร่างนะแต่ว่าตอนขึ้นโบนัสน้องแอบดูน่ากลัวนิดนึง อย่าว่าน้องเป็นผีกองกอยเนาะน้องเป็นแบบผีกองกอยผีโดดดึงๆอะไรเงี้ยเป็นผีจีนไงมันก็เลยแบบแต่ว่าไปผมชอบดีไซน์ฮีดังอย่างหนึ่งตรงที่แบบเวลาเป็นร่างปกติอะน้องก็จะไม่มีตาดำถูกไหมแต่เวลาน้องเหมือนเป็นร่างผีดิบอะน้องก็จะมีความแบบตาดำขึ้นมาเป็นขีดๆอะไรเงี้ย ก็ เหมือนไม่รู้ว่า dev เขาตั้งใจดีไซน์มาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งแบบเวลาเป็นมีสติเป็นคุกกี้ปกติอะไรเงี้ย ว่าจะเป็นตาแบบขาวๆหน่อยซึ่งน่ารักดีแต่พอมีตาเป็นขีดๆเพิ่มขึ้นมาปุ๊บก็จะดูน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเป็นผีอะไรเงี้ยอันนี้คิดว่านะเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะฮะ <laughs> ใช้การมโนเอาล้วนๆอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าการอ่านภาษาจากภาษากายหรือเปล่า อ่านจากดีไซน์เอาอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคก็พี่ไผ่เรามาเล่นเป็นผลัด2ให้เซตน้องฮีดังก็ถือว่าเข้ากันดีนะตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้นะฮะแต่เรื่องแต้มก็ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะฮะ <laughs> มีตัวอื่นที่ดีกว่าเนาะแบบอกชุนมิวกี้อะไรเงี้ยมันดีกว่าตัวของไอตัวน้องพี่ไผ่นะฮะจะเรียกน้องหรือพี่ ติดปากขออภัยด้วยนะฮะโอเค skill ปิดท้ายไปนะฮะตัวจังหวะท้ายก็พยายามบินสูงๆเพื่อให้สัตว์เลี้ยงทำงานก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดบินดีๆเนี่ยเราจะเก็บจรวดกระดาษสีได้นะผมก็จบประมาณนี้นะแต่อันนี้ผมเก็บไม่ได้นะผมก็เลยได้ประมาณนี้เนาะจบที่988นะผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย